สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับสาขาที่หนึ่งนะครับแล้วก็สอเจริญชัยโลหะกิจนะครับสาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็ กำลังจะไปส่งมอบนะครับเป็นรถลากจูงรถเกี่ยวข้าวนะครับให้กับลูกค้านะครับอยู่ที่ตำบลบ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถลากจูงรถเกี่ยวข้าวนะครับ ใช้กับรถ เกี่ยวข้าวรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ วันนี้ทางร้านก็กำลังเดินทางไปจัดส่งนะครับ ตัวโครงนะครับจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับทั้งคันนะครับ บันไดจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ เพลาจะเป็นเพลา กระบะนะครับสองเพลา สี่ดุมล้อนะครับ ขนาดของตัวรถนะครับขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับความยาวสี่เมตรยี่สิบนะครับไม่รวมคอ นะครับ แล้วก็ราวบันไดนะครับสูงเมตรยี่สิบห้าเซนนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ จัดว่าสวยงามเลยนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะเดินทางไปส่งมอบให้กับลูกค้านะครับอยู่ที่ ตำบลบ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะรีวิวการเดินทางไปด้วยนะครับ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางออกจากที่โรงงานแล้วนะครับก็กำลังเดินทางไปจัดส่งมอบให้กับลูกค้านะครับสำหรับรถลากจูงรถเกี่ยวข้าวรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับลูกค้าอยู่ที่บ้าน หินเสี้ยวนะครับ ตำบล บ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็เป็นเขตชุมชนนะครับ ทางไปบ้านลูกค้าก็จะเป็นเขตชุมชนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองก็ติดเขตกับอำเภอโนนสังนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ตำบลป่าไม้งามนะครับ อำเภอเมืองครับ พอดีบ้านลูกค้าติดเขตศรีบุญเรืองโนนสังแล้วก็อำเภอเมืองของหนองบัวลำพูนะครับ ตัวนี้จะเป็น ทางลัดนะครับไม่ใช่ทางหลักนะครับ ทางไปบ้านลูกค้าก็ไม่มีอะไรนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่น่าจะมีนะครับหรือว่ามีวัดป่าถ้ำภูเก้าครับนี่ครับวัดป่าถ้ำภูเก้านะครับ ก็อาจจะเป็นวัดนะครับส่วนมากครับเพราะว่าติดเขานะครับด้านขวามือนะครับของทางผมนะครับก็จะเป็นภูเขานะครับก็อาจจะมีวัดนะครับเมื่อกี้นะครับอยู่บนภูเขานะครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับ ไปกันต่อครับผม ก็กำลังจะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตำบลบ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วนะครับก็บ้านลูกค้าก็จะใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณ ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับอำเภอโนนสังครับสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็เขื่อนอุบลรัตน์สามสิบสองกิโลนะครับ เดี๋ยวจะถึงบ้านลูกค้าแล้วจะรีวิว ปิดท้ายนะครับปิดท้ายคลิปนะครับให้ได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ ก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าบ้าน หินซิ่วนะครับ ตำบลบ้านถิ่นนะครับอำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ สีสวยสดงดงามนะครับ ถูกใจลูกค้ามากเลยครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับตัวคอลากนะครับก็จะมี ตัวเสริมนะครับ เสริมข้างนะครับ แล้วก็เสริมใต้นะครับ ตัวใต้ก็เสริมนะครับ ผมรับประกันคุณภาพนะครับ ไม่มี หักไม่มีชำรุดนะครับ ตัวโครงนะครับจะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสีทั้งคันนะครับ ไม่มี ตัวแปะกล่องเสริมนะครับ คุณภาพคับแก้วนะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถลากจูงรถเกี่ยวข้าวหรืออุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับสาขาที่หนึ่งนะครับ และก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับสาขาที่สองนะครับร้านของเราตั้งอยู่บ้านสวนสวรรค์นะครับตำบลหานางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับบ้านสวนสวรรค์ตำบลหานางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับว่า ผมจะไปส่งที่จังหวัดไหนนะครับ สวัสดีครับผม